เนื้อเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันก็ เนียนนะ ไม่ใช่เกล็ดน้ำแข็งนะคะ ค่ะสำหรับการทดลองใช้เครื่องทำไอศครีมในวันนี้นะคะ เราก็จะเลือกเป็นไอศครีมมะม่วงนะคะ เพราะว่าเราได้รับการสนับสนุนมะม่วงเหลืองขมิ้นนะคะ จากสวนกิ่งดาวค่ะ ก็คือเราจะมีวัตถุดิบให้ใช้ได้ตลอดปีนะคะ เราก็เลยจะมานำเสนอการทำไอศครีมมะม่วงนะคะ มาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีเนื้อมะม่วงปั่นนะคะ โยเกิร์ตพร้อมดื่มค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ และก็น้ำมะนาวนะคะ อัตราส่วนสามารถดูได้ที่ใต้คลิปนะคะ วิธีทำก็จะเหมือนกับตอนที่เราทำตัวพุดดิ้งมะม่วงนะคะ เพียงแต่ว่าส่วนประกอบของเราก็จะไม่มีตัวเจลาตินนะคะ เราก็เริ่มจากการกวนมะม่วงก่อนนะคะ ที่เราไม่ใช้เครื่องกวนเพราะว่ามะม่วงมีปริมาณไม่มากนะคะ เราก็จะค่อยๆกวนให้เขาเริ่มเดือดนะคะ พอมะม่วงเริ่มเดือดแล้วนะคะ เริ่มมีฟองปุดๆ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ รีบๆคนนะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ เมื่อน้ำตาลละลายหมดแล้ว เราก็จะ เทโยเกิร์ตลงไป แล้วก็คนตลอดเวลานะคะ ตอนนี้ เมื่อเทโยเกิร์ตลงไปหมดแล้ว เราก็คนต่อไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะปิดไฟค่ะ ที่เราต้องนำมะม่วงมากวน หรือว่ามาให้ความร้อนก่อนก็เพราะว่าเราป้องกันไม่ให้เขาเสียนะคะ คือหมายถึงว่าให้เขาแบบมีอายุจัดเก็บได้ยาวนานขึ้นเนาะ เพราะว่าเราผ่านการต้มมาแล้ว เราผ่านการทำให้สุกมาแล้วนะคะ คนไปให้เขาคลายความร้อนสักครู่หนึ่งนะคะ จากนั้นก็จะเติมน้ำมะนาวลงไปนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ออกรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะ เปรี้ยวหวานหอมมะม่วง ถ้าทานตอนเย็นๆก็จะสดชื่นเนาะ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาเย็นสนิทก่อนนะคะ แล้วเราจะนำเขาไปเข้าเครื่องทำไอศกรีมกันค่ะ หลังจากที่มะม่วงของเราเย็นลงแล้วนะคะ เราก็จะนำมากรองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นมะม่วงที่กรองแล้วนะคะ ก็จะมีความละเอียดมากหน่อยเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเทใส่ในโถปั่นนะคะ โถตัวนี้แช่เย็นข้ามคืนมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเทใส่กันลงไปเลย โอเคนะคะ หลังจากที่เราเทเนื้อมะม่วงของเราลงไปเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาใส่ไม้พายกัน ลงไปเลย หมุนให้เข้าล็อกนะคะ แล้วก็เปิดสวิตช์เลยค่ะ อันนี้ก็คือเครื่องเริ่มทำงานแล้วนะคะ เราจะใช้เวลาปั่นประมาณ 25 นาทีนะคะ ตามที่คู่มือบอก เดี๋ยวพอครบเวลาแล้วเรามาดูกันนะคะว่า ไอศกรีมมะม่วงของเราจะเป็นยังไงค่ะ หลังจากที่เราปั่นครบแล้วนะคะ เราก็จะปิดเครื่องนะคะ แล้วก็ดูว่า มันเป็นยังไง อันนี้ก็คือฝาก็จะเริ่มร้อนแล้วนะคะ เริ่มมีอุณหภูมิ ก็จะเห็นว่าเนื้อเขายังเป็นเละๆเหลวๆอยู่นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าตัว กระติกเก็บความเย็นไม่น่าจะเก็บความเย็นไว้ได้ดีสักเท่าไหร่ ทีนี้ เราก็ เอาใบพัดออกก่อนนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะที่ได้ หลังจากปั่นแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ยังเหลวๆอยู่เลย แต่เขาจะมีความเนียนนะคะ ตัวนี้เราจะนำไปแช่ช่องฟรีซก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเนื้อเขาจะเป็นยังไงค่ะ หลังจากที่เราแช่ไอศกรีมมาแล้วนะคะ ประมาณ 3 ชั่วโมงเนาะ แล้วก็มีวางละลายนิดนึงนะคะ ก็จะเห็นว่าเขาเริ่มจะแบบ เนื้อเขาก็จะมีตรงที่เป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่นะคะ นี่เนาะ แล้วก็จะมีส่วนที่เขาแบบเนียนๆแล้ว เดี๋ยวเราจะมาปั่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ จริงๆอันนี้น่าจะเป็น รอบที่ 3 แล้วนะ ที่เรามาปั่นด้วยเครื่องทำไอศกรีมก็คือในครั้งแรกที่เราทำนะมันจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งแบบเกล็ดใหญ่ๆเลยอะ แนะนำให้ใช้พายางนะคะในการตักหรือในการกวาดเนื้อไอศครีมเนาะเพราะว่าตัวข้างในโถ นี้มันจะเป็นตัว โถเคลือบมานะคะถ้าเราใช้พวกช้อนอลูมิเนียมหรือว่าช้อนสแตนเลสเนี่ยมันจะทำให้ตัวเคลือบถังเก็บความเย็นมันร่อนออกนะคะก็จะทำให้ใช้งานได้ไม่นาน เนาะ ทีนี้เราจะมาปั่นต่ออีก 20 นาทีนะคะ อันนี้ก็คือปั่นครั้งที่ 3 แล้วนะ เดี๋ยวเราจะปล่อยเขาทิ้งไว้ แล้วเราจะกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ ก็หลังจากครบ 20 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะปิดเครื่องกันค่ะ ดูกันนะคะ อันนี้ก็จะจับได้เลยว่าเริ่มมีความร้อนนะคะ ไม่ควรใช้นานเกิน 30 นาทีนะคะ ดูจาก อาการแล้ว อันนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อของไอศครีมที่ได้ก็จะมีความละเอียดมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็คืออันนี้เราเอามาปั่น 3 รอบแล้ว แล้วก็ เลยจะตักใส่ถ้วยนะคะ เราจะมาตักใส่ถ้วยสำหรับชิมนะคะ เป็นถ้วยขนาด 2 ออนซ์ 2 ออนซ์ 2 ออนซ์จะน้ำหนักอยู่ประมาณ 25 กรัมนะคะ ถ้วยละ 25 กรัมเนาะ แต่ว่าถ้าชั่งน้ำหนักรวมถ้วยจะอยู่ที่ 32 กรัมนะคะ เดี๋ยวจะไปตักใส่ถ้วยให้หมดก่อน ค่ะ เราก็ตักไอศครีมใส่ถ้วยครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแช่แข็งกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเนื้อสัมผัสเขาจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราแช่ไอศครีมมะม่วงข้ามคืนแล้วนะคะ เราก็จะมาดูกันว่า ผลงานของเราจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ เนื้อนุ่มเนียนอย่างที่คิดไว้ไหม คือ มีความพยายามมากเลย ว่าอยากให้มันแบบเนียนๆอะไรเงี้ย เนื้อเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันก็ เนียนนะ ไม่ใช่เกล็ดน้ำแข็งนะคะ อันนี้คือเราปั่น 3 รอบนะคะ แช่แข็งแล้วก็เอามาปั่น แล้วก็ไปแช่แข็ง แล้วก็ปั่น 3 รอบนะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูว่าเป็นยังไง อร่อยมากเลย ว้าวเลยอะ คือเนื้อเขาเนียนมากอะแล้วแบบดีอะ ก็ถือว่า วิธีการทำไอศกรีมมะม่วงรอบนี้ก็คือผ่านนะคะ ใช้ได้ทีเดียวเลย ยังไงเพื่อนๆก็ไปลองทำดูได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไปทานไอศกรีมมะม่วงก่อนนะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ทดลองใช้เครื่องทำไอศกรีมตัวนี้แล้วนะคะเราก็ จะเห็นว่าตัวโถเก็บความเย็นของเขาเนี่ย มันยังไม่สามารถเก็บความเย็นได้ดีเท่าไหร่ เวลาที่เราปั่นไอศครีมไปสักพักหนึ่งตัวเนื้อไอศครีมก็จะค่อยๆละลายนะคะ เราก็ต้องเทเอาเนื้อไอศครีมออก แล้วก็เอาไปแช่แข็งซ้ำ แล้วก็ค่อยเอามาปั่นซ้ำ แล้วก็แช่แข็ง ก็ทำอยู่อย่างนี้ประมาณ 3 รอบนะคะ ถึงจะทำให้ได้เนื้อไอศครีมที่ เนียนนุ่มอย่างที่เราต้องการค่ะ โดยส่วนตัวแล้วก็คิดว่า เราก็สามารถใช้เครื่องปั่นน้ำผลไม้ได้เหมือนกันเนาะก็เพราะว่าเขาก็จะใช้วิธีการคล้ายๆกันค่ะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังสนใจเครื่องทำไอศครีมอยู่ จะซื้อดีไหมนะ ก็ลองนำข้อมูลนี้ไปพิจารณาดูได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปเท่านี้ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ